ชิมกันนะครับ หอม
อะไรอ่ะ หนัง
หนังไง หนังจี่ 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 ที่นี่คือสายชิวนะครับเนี่ย หน้ารูปผีตะโขนเลย นี่ครับมีโจมีให้เรียบร้อยนะครับ ค่ำๆมาคนก็เยอะนะครับ เขาก็จะใส่แครอท มีแครอทอันนี้แซลมอนนะครับเนี่ย คีบเยอะๆนะครับกล้องจับอยู่นะครับ
เยอะไม่ได้จ้ะอันนี้
นี่ครับเคล็ดลับความอร่อยต้องตักอ้อมเสานะครับ บรรยากาศริมโขงครับ ตอนนี้ถ้าเราออกมาก็ติดกับริมโขงแล้ว บรรยากาศริมโขงนี่แบบ บรรยากาศตอนเย็นเนี่ยน่าจิบน้ำเก๊กฮวยมากเลยครับ ดูวันนี้มันจะมีเมฆครึ้มๆนิดๆนะครับ คึกคืนครับ ที่นี่เชียงคาน น้ำโขงกำลังไหลไป
บิวต่ายไทเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราได้มีโอกาสมาที่จังหวัดเลยอีกครั้งนะครับเรามาเที่ยวที่เชียงคานที่นี่คือพักเลยเชียงคานนะครับที่ที่ผมเคยมาพักหลายรอบแล้วแล้วผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้มาพักที่นี่เลยนะครับที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินไปเนี่ยก็คือจะติดกับแม่น้ำโขงเลยบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นครับช่วงนี้แม้จะมีฝนนิดๆก็ตามแต่บรรยากาศที่นี่นะครับเด็ดเลยล่ะที่พักที่นี่ก็จะสะอาดนะครับร่มรื่นเลยล่ะมีที่จอดรถให้ด้วยตึกที่นี่ก็จะจองเต็มเกือบทุกครั้งนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปติดตามเพจแล้วก็จองในเพจนะครับพักเลยเชียงคานเนี่ยครับบรรยากาศดีๆเลยเดินลงไปด้านหลังผมเนี่ยก็คือจะเป็นทะลุถนนคนเดินเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปเดินดูว่ามีของกินอะไรเด็ดๆไปชมกันนะครับผมไปครับไปครับไป เที่ยวที่เชียงคานเนี่ยครับก็จะมีจุดเช็คอินหลายที่ครับ จะเป็นคนเดินนะครับตอนเช้าก็จะมีใส่บาตร ก็จะมีปั่นจักรยานริมโขง เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงไปริมโขงกันนะครับ ก็จะมีร้านอาหารที่เป็นแบบโบราณโบราณก็มีนะแล้วจะมีอาหารกึ่งทันสมัยก็มีนะครับ อย่างด้านหลังผมเนี่ยก็คือเป็นร้านเฝอนะ เป็นร้านเฝอของเวียดนาม ที่นี่ก็จะเป็นบ้านไม้เก่านะครับถ้าส่วนใหญ่ บ้านไม้เก่าที่ประดับประดาเป็นบ้านไม้เก่า มีที่ถ่ายรูป มีอาหารอร่อยๆนะครับ เพื่อนๆลองมาเดินที่นี่ได้เลย มีหนังด้วยนะครับ นี่คือจีหนัง ขายไงพี่
นะครับ
เนี่ย
ข้างล่าง50ข้างบน100ครับ
ข้างล่าง50สองชิ้นนี่นะ50นะ โอ้นี่จีมาแล้วนะครับ จีมาแล้วพร้อม พี่เขาก็จะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะเนี่ย
มีค่ะ
โอ้น่าสนน่าสน เอา50เนี่ยครับ
ครับเลือกมัดขึ้นมาเลยวางเตาเลยพี่
เนี่ย อ๋อไปย่างอีกรอบนึง
อุ่นให้มันร้อนสักหน่อยแสบ
เนี่ยครับ จีหนังจีหนัง
เจ้าไม่ได้ต้มมาดีใหญ่
เอามา
ต้มอยู่ป่ะ
ฮะ จีหนังนะครับปกติหนังนี่ก็คือจะเป็นกับแก้มนะ <laughs> แต่วันนี้เขางดขายแอลกอฮอล์นะครับผมมาเดินนี่คือเป็นวัน เข้าพรรษาพอดี นี่ก็เป็นจีหนัง แล้วพี่เขาก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วเนาะ
ไม้20 3ไม้50รวมได้ครับ3ไม้50รวมได้คนน้อยมันเป็นแบบเดิม
ได้แล้วครับ สองเส้น50เดี๋ยวลองไปลองชิมดู ชิมกันนะครับ หอม
อะไรอ่ะ
หนังไง หนังจี่ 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 เขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วย หอมอร่อยอ่ะ นิ่มด้วย กรอบๆหนึบๆครับ <laughs> ครับแก้มพี่น้อง เดี๋ยวนี้จะลองจิ้มก่อน จะลองจิ้มน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มแซ่บๆ เหมือนเขาพูดเหนือนะเมื่อกี้นะ ลองฟังดูฮะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบ ไม่ถึงครับ ไม่จิ้มดีกว่า ครับเพื่อนๆสายชิว สายชิวมีให้นะครับ มาที่นี่ <laughs> ที่นี่คือสายชิวนะครับเนี่ย หน้ารูปผีตาโขนเลย นี่ครับ มีโจมีให้เรียบร้อยนะครับ มีให้เรียบร้อยเลย มีหางกระรอก มีทุกอย่างครับ มีใบอนุญาตถูกต้องนะ นี่มีใบอนุญาตถูกต้องเลย บ้องเท่าไหร่พี่เนี่ย ถึงบ้องละ500เนี่ยครับ หน้ารูปผีตาโขนเลยเมืองเลย ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุด วันเข้าพรรษาพอดีนะครับ ที่ผมมาเนี่ย ดูครับโนน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็มีคนพอสมควร
Through the fields of our past, feelings Our ways, keeping us close, but it's strange now. Dreams holding us closer. Meadows of our youth, 107 days. Recalling it backwards. Our dreams holding us closer.
<laughs> หน้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วหน้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว <laughs>
Ooh, we can see so
บูดครับ
สาวหน้าเดียว
ค่ำๆมาคนก็เยอะนะครับ สุดซอยนี้คนเริ่มมาออกมากันแล้ว เรื่องนี้เลยพี่ช่วย โอ้ยวันนี้อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนเลยแหละ
5 นาทีครับ
มีกี่ไส้ครับเนี่ย
มีสามไส้ครับ
สามไส้นะ
ใช่
สังขยาหมูกล้วย
วันนี้ผมคนเดียวพี่โทษทีครับ
ไม่รับจองด้วยนะครับ ถ้าใครมาที่เชียงคานนี่คืออย่างหนึ่งที่ต้องชิมก็คือนี่ครับ จะเรียกว่าอะไรได้
เป็นปลาต้องโกะยัดไส้ครับพี่
ต้องเป็นปลาตั้งโกยัดไส้นะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่าต้องเรียกว่าอะไร ชื่อร้านจิโกยัดไส้นะครับ ที่เชียงคาน ฝนตกครับ คนจอแจกันเลย <laughs> ลูกสาวว่าไง สาวว่าไง ว่าไง
วิน่ามัน
<laughs> บรรยากาศดีครับ ฝนตกปล่อยๆ อันนี้เป็นร้านยำนะครับ นี่คือ ชุดละ100เหรอครับ เนี่ยชุดละ100เขาจะทำน้ำยำมาไว้ให้เลย นะครับเนี่ย น้ำยำเลย กล้องจ่อแล้วนะ ใส่เยอะๆนะ ร้านยำ แซ่บแสบปากนะครับ เพราะว่ากินเข้าปากนะครับแสบที่ปาก นี่คือกล่องละ100 เขาก็จะใส่แครอท มีแครอทอันนี้แซลมอนนะครับเนี่ย คีบเยอะๆนะครับกล้องจับอยู่นะครับ
เยอะไม่ได้จ้ะอันนี้
เนี่ยครับเคล็ดลับความอร่อยต้องตักอ้อมเสานะครับ ต้องตักอ้อมเสา แม่ค้ายิ้มใหญ่เลย
ผู้รับเหมากำลังมาค่ะ
ผู้รับเหมากำลังมาไปแล้วครับไปแล้ว
200ค่ะ
ครับ
เอาอะไรดีคะ รวมได้ไหม
เนี่ยคนรอคิวเยอะเลยครับนะ มีคนรอคิวยำ ถ้ามาที่นี่นะครับขาดไม่ได้เลยคือกุ้งเสียบ เชียงคานนี่คือกุ้งเสียบอย่างเดียว ไม่ใช่คนเสียบใช่ไหมป้า กุ้งเสียบ
อะไรอีกไหมคะ
มีดักแด้ มีกุ้ง มีหอย
เอาละหรือแยกคะ
มีหอยด้วยนะ
แยกค่ะ
อันนั้นก็มีหมึกนะครับมีทะเลมาด้วยนะครับ มีทะเลมาด้วยเลย
Through the fields of our past, feelings
บรรยากาศริมโขงครับ ตอนนี้ถ้าเราออกมาก็ติดกับริมโขงแล้ว บรรยากาศริมโขงนี่แบบ บรรยากาศตอนเย็นเนี่ยน่าจิบน้ำเก๊กฮวยมากเลยครับ ดูวันนี้มันจะมีเมฆครึ้มๆนิดๆนะครับ คึกคืนครับ ที่นี่เชียงคาน
Recalling it backwards, our dreams holding us closer. Ooh, we can see so clear. Ooh, we can see so
น้ำโขงกำลังไหลไปนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ ทั้งหมดตรงโน้นเลยฝั่งลาว ใกล้นิดเดียวนะครับ ประมาณสัก500 เมตรได้นะฝั่งนั้น ดูน้ำโขงกำลังไหลเชี่ยวเลย
Blue, and you are shades of gray. We're living day to day, even when we're free.